ข้าวก้นบาตรหลวงปู่เพิ่นว่าอยากได้บ่ว่าซั่น วันนี้มาวัดหลวงปู่ศิลาเฮากับบ่ได้มาไหว้พระซื่อๆครับ วันนี้ซื้อน้ำมาด้วย มาร่วมทำบุญคือหลายๆคนก็จะมาวัดคือกันแม่นบ่แต่ก็สิหิวน้ำนี่เฮาก็สิเอามา บัดทางนี้บุญเต็มแล้ว โอ้ทางนี้ยังได้อยู่ นี่เห็นบ่พี่ๆเพิ่นมาทำบุญนะครับก็สิหิวน้ำกันเนาะ โอ้ยก็ถือว่าเป็นน้ำมนต์น้ำนั่นนี่นี่ เฮามาเฮาก็ต้องเอาเมื่อน้ำเด้นี่ <laughs> มีแห้งกลับไปก็สิได้ถึกเลขนะครับ
จ้ะแน่นอนรางวัลที่หนึ่ง
แต่นาน ปัดอย่าลืมหนาผมเด้อถ้าผู้ใดถึกเลขเด้อ <laughs> ก็ก็คือเราเอามาให้แล้วเราเอากลับด้วยก็ถือว่าเป็นน้ำมนต์นะ
โอเค
เอาก้นบาทปูบ่
เป็นแม่บ้านด้วย
อ๋อแม่เป็นแม่บ้านอยู่นี่บ่ครับ
แมน
เขาก้นบาทหลวงปู่เพิ่นว่าอยากได้บ่ว่าซั่น แม่บ้านเพิ่นเฮาเห็นเฮาเอาน้ำมาบริจาคอุ้ยบุญท่านตาเลยเด้นี่ ขนลุก โอ้ย
เจ้าอันเดี๋ยวอะไรเดียวเจ้าไปตากแดดใส่กระเป๋าเด้อ
ตากแดดใส่กระเป๋าไว้บ่แม่
แมน
อ๋อตากแดดเก็บไว้เรื่องเป็นบ่ครับเป็นของมงคลเนาะขอบคุณหลายๆครับมีบุญมีศีลร่วมกัน
ลูกแบ่งหลาน
ครับ
จ้า
นี่เลย
น้ำเจ้า
โอ้ยน้ำมนต์ผมก็เรื่องน้ำมนต์ในเขาแล้วเรื่องน้ำมนต์ โอ้ยแม่ คือสิได้บุญหลายกว่าหมู่แต่มื้อนี้ป๊าด
เอา
นี่กันแนวกินก้นบาตรเพิ่นคือกันแม่นบ่ป๊าดสาธุอันนี้ผลไม้ก้นบาตรหลวงปู่ศิลาอันนี้ข้าวไปตากแห้งเก็บไว้เพิ่นว่า บุญเต็มๆเลยมื้อนี้โชคดีอีหลีครับ